ส่องโมเมนต์หลังเวทีของน้องๆ Baby Monster ค่ะ รวมถึงพามาชมโพสต์ความรู้สึกหลังคอนเสิร์ตจบค่ะ ก็มีรูปภาพของน้องชิกิต้านะคะ กับพี่คอปเปอร์ถ่ายกับคุณพ่อปริญญา เรียกได้ว่า finally ค่ะ อันนี้คือวันที่สองสำหรับชุดของน้องชิกิต้าในรอบ sound check นั่นเองได้ถ่ายภาพด้วยกันครบทั้งสามเลยน่ารักสุดๆกำลังใจน้องชิกิต้านะคะ แล้วก็พี่คอปเปอร์เสมอๆค่ะ support มากๆเลยค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อปริญญาจะให้กำลังใจลูกๆทุกเวทีเลย แล้วก็เป็นท่าประจำของคุณพ่อที่ทำกับน้อง CANNY พี่คอปเปอร์ สอง ซี ตลอดเลยเอ็นดูสุดๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่ากำลังใจคอปเปอร์พี่ชายของน้องชิกิต้าก็คือขนกันมาหมดเลยจ้าสำหรับการ support น้องสาวครั้งนี้นะคะ มาให้กำลังใจน้องชิกิต้าแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆเบมอนทุกคนเลย น่ารักมากมายเลยนะ เรียกได้ว่า super support จริงๆเลย คือพี่คอปเปอร์นี่ก็ขน prop มาจัดเต็มเลยนะ แล้วก็พี่ๆวง BUS ก็มากันเรียกได้ว่ายกกันมาทั้งวงอะค่ะ ทีมพี่ชายน้อง CANNY คือน่ารักเวอร์ พี่พีมพี่เปิ้ลมาหมดเลย แล้วก็นัดกันคุมทีมดำมาน่ารักมาก เรียกว่า prop แน่นมากๆค่ะ ติ่งเต็มตัวสุดๆไปเลยแท่งไฟพัดไหนจะ project อีกเลิศปะล่ะกำลังใจน้อง CANNY แล้วก็วันนี้นะคะกำลังใจน้อง CANNY เนี่ยก็มีมามีมาให้กำลังใจมามีมาทั้งสองวันติดเลยนะคะ เรียกว่ากำลังใจแน่นๆจุกๆไปเลย แล้วก็คอนเสิร์ต Day One ก็มีรูปภาพของน้องชิกิต้าถ่ายภาพกับน้องลียาค่ะสุดน่ารักล่าสุดค่ะน้องภูวินลงรูปภาพกับน้องแพรหลังเวทีคอนเสิร์ต Baby Monster วันที่สองกรุงเทพมหานครน้องภูวินเนี่ยมาร่วมชมและก็ให้กำลังใจพร้อมมอบช่อดอกไม้ช่อโตค่ะ แสดงความยินดีเรียกได้ว่ามิตรภาพพี่น้องโรงเรียนร่วมฤดีแต่ไหนแต่ไร แล้วก็ปัจจุบันก็ยัง support ซึ่งกันและกันค่ะ จากเด็กน้อยในวันนั้นนะคะ เติบโตมาจนปัจจุบันเรียกได้ว่าเติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆค่ะ และก็ต่อมาโรราได้มาอัปเดต Weverse ค่ะก็ระบุความในใจบอกว่ามอนสตี้นอนกันหรือยังคะเมื่อวานกับวันนี้สนุกมากเลยค่ะได้มาแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านของ member ของพวกเราแบบนี้ ฉันคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากเลยค่ะ เพราะว่ามอนสตี้มาเล่นสนุกไปด้วยกัน พวกเราก็เลยเหมือนยิ่งเล่นอย่างสนุกขึ้นไปอีกเลยค่ะคิคิคินอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้ก็ fighting พวกเราก็ไว้เจอกันอีกนะคะมอนสตี้น่ารักมากค่ะน้องโรราและก็ก่อนหน้านี้นะคะ น้องอาสาก็มาอัปเดต Weverse หนูรักมะม่วง น้องอาสามาลงโมเมนต์ค่ะ รูปข้าวเหนียวมะม่วงของโปรดค่ะ ซึ่งโมเมนต์หลังเวทีก็จะเห็นอาฮยอนกับอาสานี่หลังคอนวันแรก Day One ก็มา eat แหลกผัดไทยหมูกรอบเซลมอนดองข้าวผัดนะคอหมูย่างมาไทยสองวันเบมอนก็คือกินอาหารไทยไปแล้วล้านแปดนะคะ และล่าสุดน้องๆเบมอนก็เดินทางกลับประเทศเกาหลีแล้ว ซึ่งน้องอาฮยอนก็ได้ขนมมะเขือเทศกลับด้วยน้องชิกิต้าและก็น้องแพรก็คาดว่า น่าจะอยู่ที่ไทยต่อนิดนึงนะคะ อย่างไรก็พักผ่อนมากๆค่ะเด็กๆ น้องๆเบมอนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ไว้กลับมาไทยใหม่เด้อ โดยก่อนหน้านี้น้องแพรนี่ก็ได้มาลงสตอรี่ค่ะเป็น Weverse ช่วงวันที่แปดคอนเสิร์ต Day สองนั่นเองเนาะแล้วก็บอกว่าเจอกันหกโมงพร้อมกับลงภาพของกินพร้อมโพสต์ภาพส้มตำข้าวหมูกรอบคอหมูย่างเห็นแล้วหิวตามเลยค่ะแหม่คาดว่าลูกสาวอยู่ที่ประเทศไทยต่อก็จะเสพแบบว่าอาหารไทยจุกๆไปเลยนะคะก่อนกลับไปค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะพามาส่งกำลังใจของน้องๆเบม่อนสำหรับคอนเสิร์ตแบงคอกนะคะเด็กๆเก่งมาก
ป้าครับน่ารักอุ้ยสวยเหมือนกันบ้านนี้น่ารักปะน่ารักปะ ทีมกรีดดังๆนะกรีดดังๆนะกรีดดังๆนะอุ้ย พิมจะดิฟใช่ไหม พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด
บัตรคนละใบได้เลยนะคะสี่แถวสี่ช่องทางนะคะ สี่แถวสี่ช่องทางได้เลยนะคะสี่แถวสี่ช่องทางได้เลยนะคะ
แต่ว่านั่งได้